ได้รับเชิญนะครับเป็นที่ปรึกษาในทางคดีแล้วก็มาช่วย อำนวยด้านข้อมูลให้คำปรึกษาแล้วก็
ครับ
ชี้แนะวิธีทางในการดำเนินคดีครับ
ครับคือทาง DSI เนี่ยเป็นผู้ประสานติดต่อเพื่อที่อยากให้อาจารย์มาช่วยในคดีนี้เป็นกรณีพิเศษเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเป็นเรื่องด่วน
ครับ
เป็นเรื่องด่วนที่จะต้องกระทำ
ครับ
ซึ่งทางผมก็ได้มีการประสานความร่วมมือไปยังผู้เชี่ยวชาญ ในสาขาเดียวกับผมนะครับที่ต่างประเทศ
ครับ
จำนวนหลายท่านอยู่นะครับให้มาช่วยในการ
อืมอืม
ใช้ความเชี่ยวชาญในคดีนี้ด้วย
อืม เขาได้ระบุเป็นพิเศษไหมครับว่าอยากจะให้ช่วยเหลือในด้านไหนให้มาวิเคราะห์พฤติกรรมหรือ ลักษณะหรือยังไง
ระบุมาครับแต่ว่า ผมคงลงรายละเอียดไม่ได้เพราะว่ามันจะ ทุกสิ่งที่ผมพูดไปผ่านตามสื่อต่างๆเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความเชี่ยวชาญผมนะครับจริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นอีกมากมายหลายอย่างที่เราสามารถจะช่วยอำนวย
ครับ อืม อืม
ข้อมูลในคดีได้
ครับ ครับ
คิดว่า คำถามที่สังคมอยากทราบ สามารถ ให้ทราบเพิ่มขึ้นได้แน่นอนนะครับสมมุติคุณมีคำถามอยู่ในใจ500ข้อผมอาจจะช่วยตอบให้คุณได้20ข้อ30ข้อซึ่งความเชี่ยวชาญผมสามารถตอบได้กี่ข้อก็จะเป็นไปตามนั้นอย่างตรงไปตรงมาครับ
อืม อืมตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอาจารย์เป็นส่วนหนึ่งในการ ดำเนินคดีของทาง DSI กรณีคดีของคุณแตงโม
คิดว่าเป็นการ ประสานงานกันละกันครับผมให้ความร่วมมือในการอำนวยความยุติธรรมให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดก็แล้วแต่
อืม
เชิญนะครับผมก็ยินดีครับ
อืม เรื่องนี้มันเป็นผลมาจากที่อาจารย์ได้เข้าไปพบกับทางอาจารย์ปานเทพหรือเปล่าฮะหรือว่า ทาง DSI เขา
ผมว่าไม่เกี่ยวครับ
ครับ
ว่ามันจะไงนี่คือการ ขอความอนุเคราะห์จาก DSI เองโดยตรงนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งวันนี้ผมเข้ามารับเอกสารอย่างเป็นทางการนะครับเป็นหนังสือเชิญ
อืม
ซึ่งไม่เกี่ยวกับว่าเราไปพบใครมาก่อนหน้านี้ไม่เกี่ยวครับ
ครับครับ ในการประสานงานของอาจารย์บอกเมื่อสักครู่บอกว่าติดต่อประสานกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างประเทศมาด้วยเนี่ย
ครับ
อันนี้คือทาง DSI เป็นผู้ขอความอนุเคราะห์อาจารย์ติดต่อให้หรือว่า
ไม่ครับ ผมประสานจัดหาให้เองครับ
อืม
เพื่อ นำความเป็นสากลนะครับแล้วก็ความถูกต้องแม่นยำกันเป็นที่ยอมรับของนานาชาติมาเป็นเครื่องยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าสิ่งที่วิเคราะห์ไปในทางเดียวกัน
อยากจะให้ บอกถึง ดีกรีระดับผู้เชี่ยวชาญที่จะมา
ครับ
ช่วยในงานนี้หนะครับ
ก็ความเชี่ยวชาญของผู้เชี่ยวชาญที่ผม เชิญมาร่วมในทำในคดีนี้ก็ ติด1 ใน 10อันดับโลกอะครับของคนที่มีความสามารถในสาขาเดียวกับผม
ครับ มากี่ท่านครับอาจารย์ที่
ไม่บอกครับบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้
แต่ว่า เป็นทีมงานที่ ทรงคุณค่าครับ
ครับ
ทรงคุณค่ามากแล้วก็ ระดับนานาชาติระดับสากล
ครับ ครับ
ทำคดีใหญ่ๆของ ที่มันสะเทือนขวัญของโลกมาแล้วนะครับ
อืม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 
ก็เขาก็ยินดีเข้ามาช่วยเหลือ คือผมรู้จักเป็นการส่วนตัว
โอเค ครับ
ดังนั้นเรามีการอัปเดตเรื่องคดีทีนี้เป็นการขอความช่วยเหลือเดี๋ยวจะต้องขอความช่วยเหลืออย่างเป็นทางการแต่ว่า ชื่ออะไรผมยังไม่บอกละกันแต่ถ้าพูดชื่อไปก็เขาอันดับโลกอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม
เราต้องรู้จักอยู่แล้วครับ
อืมโอเคอาจารย์ถามถึงวันที่ไปหาอาจารย์ปานเทพหน่อยครับวันนั้นคือได้เข้าไปพูดคุยกับอาจารย์ปานเทพในเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็จริงๆผมไปให้สัมภาษณ์ช่อง News One ของทางนั้นอยู่แล้วนะครับทีนี้ผมก็มีการสอบถามทางทีมงานไปเรื่องข้อมูลเผื่อเราจะมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันก็เลยมีโอกาสได้พบ
ครับ ครับ
อาจารย์ปานเทพกับ อาจารย์สนธินะครับ
ครับ
ก็เจอทีมงานหลายๆท่านนะครับก็เป็นการพูดคุยกันในแนวทางที่ทำยังไงให้ข้อเท็จจริงปรากฏทำยังไงให้สังคมได้คำตอบมากที่สุด
ครับ อืม
เป็นการช่วยเหลือกัน
อืม
มีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันครับ
อืมตอนนี้อาจารย์ก็คือตัดสินใจร่วมทีมกับทางอาจารย์ปานเทพในการที่จะไขคดีของคุณแตงโมแล้ว
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับจริงๆผมว่า
ครับ
คนส่วนใหญ่หรือคนส่วนน้อยจะเป็นคนกลุ่มไหนก็แล้วแต่ที่ยืนอยู่บนข้อเท็จจริงผมจะยืนอยู่ตรงนั้น
ครับ
จะยืนอยู่กลุ่มนั้นครับ
อืมอะไรที่เป็นเหตุผลทำให้อาจารย์ตัดสินใจอยากจะมาร่วมไขคดีในครั้งนี้ครับอาจารย์
ผมไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยครับผมพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่3ปีที่แล้ว
ครับ
ในทุกคดีผมยืนอยู่บนข้อเท็จจริงในทุกคดีเลยเพราะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
อืม ครับ ครับ
ในคดีใดๆก็แล้วแต่
อือฮึ
ดังนั้นการที่ผมทำสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้เป็นสิ่งที่ทำมาตลอดอยู่แล้วในการดำรงอาชีพ เป็นนักวิชาการด้านอาชญาวิทยา
ครับ
ซึ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม
ครับ
ผมจำเป็นจะต้องนำสิ่งเหล่านี้ไปสอนลูกศิษย์นะครับดังนั้นเราก็ต้อง
อืม
ลงสนามจริงด้วย
อืม อืมอืมอาจารย์มองว่าคดีนี้มันมีความซับซ้อนที่แตกต่างจากคดีอื่นยังไงไหมครับอาจารย์
จริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนครับแต่มันยืดเยื้อเพราะมันมีอุปสรรคในบางจุดทำให้ บางสิ่งบางอย่างที่เป็นพยานหลักฐานเสียหายไปตามกาลเวลา
ครับ อืม
หรือ เราไม่สามารถ เก็บมาได้รวบรวมมาได้ในเวลาที่มันควรจะรวบรวม
ครับ อืม
นั่นก็เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆแหละ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ ไม่หลงเหลืออะไรเลยในการสืบค้นนะครับ
อืม
ผู้เชี่ยวชาญในประเทศไทยมีหลายด้านนะครับและตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญ ในทุกๆสาขากำลังร่วมมือกัน
ครับ
ในการไข ข้อเท็จจริงในคดีนี้ให้อย่างน้อยเป็นคดีตัวอย่าง
อืม อืม
นะครับให้รู้ว่ากระบวนการยุติธรรมมันควรจะดำเนินการอย่างไร
ครับ
แบบไหนเพื่อจะได้ตอบคำถามสังคมได้จะได้เรียกความศรัทธาความเชื่อมั่น ให้กลับมาให้ประชาชนจะได้สบายใจว่าเจ้าหน้าที่ยังคงทำงานในการเรียกร้องความยุติธรรมแล้วก็ตีแผ่มาให้เห็น
ครับ
อย่างตรงไปตรงมาอยู่นะ
ครับ อาจารย์ติดตามเรื่องนี้มา3 ปีเนาะอย่างที่อาจารย์บอกมันมีความผิดปกติในเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมครับที่อาจารย์
มันก็ผิดปกติตั้งแต่แรกแล้วครับ ที่ผมพูด
ครับ
ในหลายๆช่องทางผมพูดอะไรที่ผมพูดวันนั้นมันก็ยังเหมือนเดิมวันนี้
เหมือนเดิมเลย
ซึ่งอาจจะมี หลักฐานหรือข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาให้เราได้วิเคราะห์พิจารณาเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีหลายอย่างที่
ครับ อืม
สังคมยังต้องการคำตอบและผมเองก็ต้องการคำตอบ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในกระบวนการที่ กำลัง ค้นหาคำตอบอยู่
ครับ เคยได้ยินอาจารย์พูดว่ามันมีคลื่นใต้น้ำที่มาขัดขวางกระบวนการยุติธรรม คลื่นใต้น้ำตรงนั้น มันคืออะไรครับอาจารย์
คือ มันมีคำพูดหลายๆคำพูดนะครับว่าคนนี้ อยากให้ไม่ดำเนินคดีกับคนนู้นอยากให้เรื่องมันเงียบ
อืม
นั่นน่ะผมเรียกว่าคลื่นใต้น้ำคลื่นใต้น้ำคืออุปสรรค
อืม ครับ
ที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง
ครับ
แต่สิ่งเหล่านั้นสุดท้ายแล้วมันก็ ต้องถูกเปิดโปงอยู่ดี
ครับ
ไม่วันใดก็วันหนึ่ง
อืม
อย่างที่ผมพูดตลอดว่าตำแหน่งอยู่ไม่นาน ตำนานอยู่ตลอดไปนะครับ
ครับ
ตำแหน่งคุณไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า
อืม
สุดท้ายพอคุณถูกลดบทบาทหน้าที่ลงเรื่องมันก็แดง
ครับ
มันเป็นอย่างนี้แหละมันเป็นวัฏจักร
อืม สุดท้ายเลยอาจารย์อยากจะฝากถึง ประชาชนที่กำลังติดตามข่าวนี้เฝ้ารอติดตามข่าวนี้ยังไงบ้างไหม
ครับ ผมอยากให้ใจเย็นๆ
ครับ
เพราะว่างานละเอียดใช้เวลา นะครับแต่ก็ขอให้มั่นใจได้ว่าอย่างน้อยที่สุด คำถามที่ อยู่ในใจประชาชนตลอดเวลา มันจะมีคำตอบเพิ่มมากขึ้น ให้ได้รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงอย่างตรงไปตรงมาแล้วประชาชนก็ควรจะเปิดใจฟังอย่างไร้อคติด้วยนะครับเพราะว่า ผมยืนอยู่บนวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
อืม
วิทยาศาสตร์กับคำพูดคนคุณจะเชื่ออะไรคุณก็ลองชั่งน้ำหนักดู
โอเคครับอาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวให้อาจารย์โชว์กัน
ครับ
จ้าหนู ไม่ต้องใช้ป่วยกี่วัน ไม่ต้องใช้วันหยุดไม่ต้องใช้แจ้งพี่บิ๊กเลยว่าลาป่วยไม่ต้องให้ปกติไม่ให้วันสองวันไม่ต้องให้ เดียว2 วันเลย ใช่